สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ two Minute Cooking อร่อยได้ภายใน สอง นาที วันนี้เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับว่าผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีนั่นคือเครปนั่นเอง เครปญี่ปุ่นวันนี้นะครับ เราจะมาเตรียมเครื่องกัน อันดับแรกเลยยะ
ครับอาจารย์เอิบ
กระทะกระทะเป็นแบบกระทะเครป
นี่ครับอาจารย์
อันนี้มันกระทะผัด
นี่แหละครับถูกแล้วครับผม
กระทะแบนๆแบบกระทะเครปอะ
อ๋ออันนั้นทางคุณรังสิวิทย์ไม่อนุมัติงบครับผม
งบประมาณไม่มี
ไม่มีครับผม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะมาเริ่มกันพร้อมยัง
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อันดับแรกเลยนะคะเราจะมาทำวิธีการทำแป้งก่อน
อืม
แป้งเนี่ยเราจะต้องใส่แป้งเข้าไปถามว่าเรามีถ้วยตวงไหมถ้าไม่มีถ้วยตวงใช้มือ นี่หนึ่งถ้วยตวงนี่สองถ้วยตวงนะคะแล้วเราก็จะมาใส่ไข่ ไข่อ่านี่ ปั๊บ ตีค่ะ ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมค่ะแป๊บเดียวสามสิบวิคุณก็จะได้แป้งแล้วเห็นไหมคะอ่า ปั๊บกระทะตั้ง เปิดไฟอ่าเรียบร้อยคุณผู้ชมคะเราจะมาทำพร้อมกัน
อ่า
นี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชมสวยงาม ดะ
ครับ
ทำไมไฟดับ
คือทางบริษัทเนี่ยไม่ให้งบเปลี่ยนหลอดไฟครับอาจารย์
นี่ฉันต้องทำนะมันรายการสดไปเร็วๆไปทำเลย
ครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหลอด
ทำยังไงก็ได้ไฟมันติด
ครับ
นี่เราก็เกลี่ยแป้งนะครับคุณผู้ชมค่ะอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมค่ะ เออ เราก็อะอะไรอ่ะมีอะไรนี่อะไรโรยโรย โรยหน้าก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ โรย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 ไป ปุ๊บหลังจากนั้น เราหาอะไรใส่ได้เราใส่ไปเลยไม่เป็นไรไม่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 ซีเรียสอ่ะกระทะอยู่นี่โอเคปั๊บ อ่าคุณผู้ชม อ่ะกระทะอยู่นี่เนยเนยเนยนะคะคุณผู้ชมค่ะเหยาะเนยลงไปเพื่อจะให้มันอ่า นั่นแหละค่ะ โรยค่ะคุณผู้ชมค่ะโรยโรยนมสดรอบๆนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเราก็จะได้กินแล้วไอ้จริงโรยได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ โรยนะคะใกล้จะหมดเวลายัง
สิบ
คุณผู้ชมค่ะอ่าเราอ่าร้อนร้อนแล้ว ปั๊บอ่ะ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
อ่า คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้ปรุงเครปญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่าโฉมหน้าของเครปเราเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่ลงเคฟเลย ลงข้างเคฟหมดเลย
เครปยังอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
อ่า วันนี้ก็ เราขอเสนอเมนูเครื่องข้างเครปค่ะ เราพบกันได้ใหม่นะครับกับ Two Minute Cooking อร่อยได้ภายในสองนาทีสำหรับวันนี้เราขอเวลาไปเปลี่ยนไฟแป๊บหนึ่งแล้วโอกาสหน้าจะมาทำให้กินใหม่ สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องขอคุณรักชีวิตซื้อที่ล้างจานไปแล้วเนี่ยจาน